นะครับเดี๋ยวถ้าข้างหน้าเป็นไฟเขียวนะผมจะให้พี่เพนนะครับเลี้ยวขวาออกไปตรงแยกไฟแดงตรงนี้นะแยกไฟแดงตรงนี้ก็คือ ห้างพาราไดซ์นะครับศรีนครินทร์นะครับเดี๋ยวผมจะให้ เลี้ยวนะครับขวาเพื่อที่จะกลับไปที่สุขุมวิทร้อยหนึ่งทับหนึ่งนะครับ ก็พี่เพนมาเรียนขับรถกับผมนะครับวันนี้ก็ เป็นวันสุดท้ายแล้วนะครับก็จะให้ขับ ออกถนนใหญ่เลยนะครับเป็นการเรียนรู้ในการขับออกถนนใหญ่นะโดยใช้รถกระบะเกียร์ธรรมดานะครับ ตอนนี้ก็รอสัญญาณไฟเขียวอยู่อ้าวเขียวแล้วพี่เพนใช้เกียร์สองนะครับเหยียบซ้ายสุดใช้เกียร์สองว่างแล้วดันซ้ายสุดดันลงโอเค เท้าขวาเราวางไว้ที่แป้นคันเร่งก่อนแป้นคันเร่งนะแต่ยังไม่เร่งนะอ่าโอเค อ่ะปล่อยคลัตช์ครับพี่เพนปล่อยคลัตช์แล้วค้างไว้ดีมากโอเคพอรถเคลื่อนแล้วค้างไว้โอเคปล่อยคลัตช์ให้หมดเลยครับ หมดเลยนะอ่ะพี่เพนเร่งคันเร่งผมนิดนึงเปิดไฟเลี้ยวขวาด้วยครับตีลง อ่าดีครับตรงไปยาวๆนะตรงไปยาวๆอ่าถ้าเร็วไปยกคันเร่งนิดนึงผ่อนคันเร่งก่อนผ่อนคันเร่งยกคันเร่ง ยกคันเร่งผ่อนคันเร่งนะ
ค่ะ
โอเคอ่าไปต่อครับระวังรถด้วยโอเคเราเลี้ยวไปมองรถฝั่งนู้นด้วยนะเลี้ยวไปให้อยู่เลนที่สองตรงนี้ก่อน โอเคปล่อยคลัตช์เบาๆพี่เพนปล่อยคลัตช์อยู่เลนนี้ก่อนนะเอาขึ้นกลับ
ค่ะ
อ่าพี่เพนเร่งคันเร่งผมนิดนึงเร่งคันเร่งผมนิดนึงครับแล้วเปิดไฟเลี้ยวซ้ายตีขึ้น
เลี้ยวซ้าย
ตีขึ้นนะเดี๋ยวผมจะให้เข้าซ้ายนะโอเค พี่เร่งต่อเนื่องครับพี่พี่เพนพี่เพนเร่งต่อเนื่องพี่เพนเร่งและอย่าผ่อน
ค่ะ
อ่าโอเคนะครับดูกระจกซ้ายนะครับเราเข้าได้แล้วพี่เพนเร่งและผ่อนเร่งและผ่อนไม่ได้พี่เพนต้องเร่ง
ค่ะ
ต่อเนื่องให้รถไหลไปอย่างช้าๆต่อเนื่องนะเดี๋ยวเราจะเลี้ยวซ้ายซอยหน้า โอเคครับพี่เห็นรถคันสีขาวเลี้ยวไหม
ค่ะ
โอเคไปครับเร่งเดียวเร่งได้นิดนึงครับพี่เพนนิดเดียวดีครับก่อนจะเลี้ยวมองกระจกนะครับมีใครแทรกมาไหม
ค่ะไม่มีค่ะ
เท้าขวาวางไว้ที่เบรก
ค่ะ
นะครับช้าๆก่อนนะเราค่อยๆปล่อยคลัตช์นะครับด้วยใช้เกียร์สองเอาหมุนซ้ายเลย หมุนเพิ่มอีก อ่าโอเคดีครับดีดีอ่ะปล่อยคลัตช์มานิดนึงพี่เพนผมช่วยประคองพวงมาลัยให้ปล่อยคลัตช์นิดนึงอ่ะคืนกลับให้ครบ คืนอีกรอบนึงคืนอีกรอบนึง อ่ะปล่อยคลัตช์ที่เหลือโอเคครับสายตามองข้างหน้า อ่ะปล่อยคลัตช์ให้หมดเลยพี่เพนปล่อยคลัตช์ให้หมด อ่าสายตามองข้างหน้าปล่อยคลัตช์ให้หมดเลยนะเร่งคันเร่งผมนิดนึงครับ พี่เพนเร่งนิดนึง เร่งแล้วค้างไว้ดีครับเร่งแล้วค้างเร่งแล้วยกเร่งแล้วยกไม่ได้นะโอเคพี่เพนเร่งความเร็วอีกนิดนึง โอเคเร่งเพิ่มอีกนิดนึงครับ อ่าโอเคนะครับไปเรื่อยๆนะ ข้างหน้าเป็นทางโค้งด้านซ้ายนะครับพี่เพนไปเรื่อยๆนะเดี๋ยวทางโค้งข้างหน้าระวังนิดนึงนะครับอ่าความเร็วเท่านี้พอไปก่อนนะ โอเคเร่งต่อได้เลย เร่งต่อได้เลยครับพี่เพนเร่งต่อได้เลยอ่าเร่งเพิ่มอีกนิดนึงได้ เร่งเพิ่มอีกนิดนึงได้ครับ อ่าวันนี้เป็นการขับออกถนนใหญ่ตื่นเต้นไหมพี่
ตื่นเต้น
ตื่นเต้นเห็นไหมนี่วันนี้เราได้ขับ
<chuckles>
ออกถนนใหญ่แล้วถือว่าเป็นการเรียนรู้ในการขับออกถนนนะพี่เพนนี่ มอเตอร์ไซค์ก็ไม่เคยขับมาเลยนะครับก็มาขับรถกระบะเกียร์ธรรมดาคันนี้เลยนะพี่เพนเร่งเร่งเขาเร่งผมอีกนิดนึง
ได้ครูเก่งมาก
อ่าพี่เพนบวกกับพี่เพน
ได้ครูเก่ง <chuckles>
ครับพี่เพนก็กล้าที่จะทำด้วยเห็นไหมจากเดิมวันที่มาเรียนกับผมเมื่อวานเนี้ยนะครับเพราะวันนี้เป็นวันที่สองพี่เพนเรียนกับผมครั้งละห้าชั่วโมงเมื่อวานพี่เพนมาเจอผมบอกจะขับได้ไหมเนี่ย จะไหวไหมเนี่ยเห็นไหมโอเคนะเข้าสุดท้ายก็ พา ออกถนนใหญ่ในวันนี้เลยนะครับ เรียนกับครูป๊อกนะขับเป็นทุกคนนะครับแต่ว่าจะเป็นมากน้อยก็แต่ละคนก็จะไม่เหมือนกันนะพี่เพนขับไปเรื่อยๆนะครับตามตามรถคันหน้าไปได้เลยโอเคถ้าเขาห่างจากเราพี่เพนเร่งเร่งให้ผมนิดนึงครับ ดี ทางข้างหน้าไปทางแยก ผมจะให้พี่เพนเลี้ยวซ้ายนะ โอเคนั่นแหละไปเรื่อยๆเลยอ้าวเราจะต้องเลี้ยวซ้ายพี่เพนเปิดไฟเลี้ยวซ้ายตีขึ้นดีครับมองกระจกซ้าย มีใครไหมอยู่ทางซ้ายไม่มีนะดีครับเพราะว่าบางทีมอเตอร์ไซค์แทรกขึ้นมาก่อนจะเลี้ยวอยากให้พี่เพนมองซ้ายอีกครั้งหนึ่งนะ
ไม่มี
โอเคยกคันเร่งนิดนึงแล้วเหยียบคลัตช์ที่สุด
ค่ะ
นะครับแล้วก็เหยียบเบรกช่วยนะครับอ่ามองกระจกซ้ายนะมีมอเตอร์ไซค์มาเหมือนกันนะแต่อยู่ไกลนะโอเคนะครับรอข้างหน้าหยุดนิดนึงก่อนหยุดรถทุกครั้งให้เห็นท้ายรถข้างหน้าโอเคเข้าไปแล้วพี่เพนปล่อยคลัตช์เบาๆปล่อยละ
เลี้ยวไหน
เบาๆนะเลี้ยวซ้ายครับมองมอเตอร์ไซค์ด้วยนะ
ซ้ายหรือขวา
ซ้ายซ้ายก็เมื่อกี้ใช่ไงซ้ายอยู่ตรงนี้
ซ้ายเนี่ย
<laughs> เมื่อกี้ผมให้พี่เพนเปิดไฟเลี้ยวซ้ายใช่ไหมล่ะ
อืม อืม
โอเคเอาครับเอาคืนกลับคืนแล้วปล่อยคลัตช์ขึ้นมาอีกนิดนึง ดีครับดีอ่าปล่อยคลัตช์เลยครับปล่อยคลัตช์ไปต่อเนื่องเลยนะ อ่าพี่เพนเร่งให้ผมนิดนึงเร่งผมนิดนึงครับเร่งผมนิดนึงดูโทษทีโทษทีดูคันนี้ก่อนต่อท้ายคันนี้แทน อ่าโอเคโอเคเขาออกมาแล้วนะระวังดูนิดนึงเขาออกมาช้าอยู่ระวังด้วยอ่าเขาออกมาแล้วจอดเห็นไหมไฟก็ไม่เปิดเห็นไหม
อืม อืม อืม
เนี่ยเขาออกมาแล้วตัดหน้าเรา
อืม
ปาดเข้าซ้ายเลยต้องระวังไฟก็ไม่เปิด นะครับอย่างนี้ถือว่าอันตรายนะสายตาเราต้องไวเลยจะได้แก้สถานการณ์ได้พี่เพนเปิดไฟเลี้ยวขวาครับ โอเคเปิดปล่อยคลัตช์ออกมาให้หมดยัง
ค่ะ
หมดแล้วนะโอเคไปครับมองเราจะเลี้ยวขวานะมองแยกขวาแยกหน้าแยกซ้ายนะ โอเคเอาหมุนเลยมองหน้ารถ อ่ะพี่เพนปล่อยคลัตช์ให้หมดเลยปล่อยคลัตช์ให้หมดผมช่วยประคองพวงมาลัยให้ไม่ต้องกลัวเอาคืนกลับ อ่าพอคืนเสร็จปุ๊บปล่อยคลัตช์ให้หมดแล้วเร่งคันเร่งได้เลยครับพี่เพนเร่งนิดนึงครับเร่งนิดนึงดีเร่งต่อเนื่องนะดีมากไม่ต้องเร่งเยอะเร่งเบาๆให้ให้ต่อเนื่องไปโอเคเร่งต่อเนื่องครับพี่เพนไปผ่อนแล้วพี่เพนเร่งต่อเนื่องเร่งขึ้นไปต่อเนื่องอ่า นี่เขาเรียกว่าต่อเนื่องไงเมื่อกี้พี่เพนเร่งแล้วปุ๊บพี่เพนไปผ่อนไงรถก็เลยสะดุด รถก็เลยไม่ได้ไหลต่อเนื่องตรงนี้ต้องระวังนะเผื่อข้างหลังเข้ามาเร็วๆจี้ท้ายเราก็อาจจะชนท้ายเราได้นะอ่ะพี่เพนเร่งให้ผมเพิ่มอีกนิดนึงครับ เพื่อจะขึ้นสะพานข้างหน้านะ เร่งเพิ่มอีกนิดนึงไม่งั้นเดี๋ยวไม่มีแรงขึ้นใช้เกียร์สองเกียร์นี้ได้เลยค่อยๆเร่งเบาๆครับพี่อ่า เอาละโอเคเร่งต่อครับ อ่าเร่งเพิ่มนะ อ่าเร่งเพิ่มอีกนิดนึงเร่งเพิ่มอีกนิดนึงครับอ่าไปเรื่อยๆเร่งเพิ่มอีกอ่าข้างหน้าโล่งๆยาวๆเลยเร่งเพิ่มอีกนิดนึง แต่ยังคงให้ใช้เกียร์สองไปก่อน นะครับไปเรื่อยๆเดี๋ยวสุดทางข้างหน้าจะเลี้ยวซ้ายนะครับแยกข้างหน้าซ้ายมือเนี่ยจะเป็นแยกที่ค่อนข้าง ทางแยกจะแคบนะครับจะเลี้ยวต้องระวังด้วยเพราะรถฝั่งตรงข้าม ขอโทษทีรถทางด้านซ้ายนะครับ ที่เขาจะเลี้ยวเข้ามา
เลี้ยวซ้ายนะคะ
อ่าใช่นะครับที่เขาจะเลี้ยวซ้ายเข้ามาบางทีเขาตัดเข้ามาหาหน้ารถเราต้องระวังด้วย อ่าพี่อ่าพี่เร่งเพิ่มนิดนึงพี่ผ่อนไปละพี่เร่งเพิ่มนิดนึงพี่ผ่อนช้าลงไปละอ่าเร่งเพิ่มนิดนึง โอเคมองกระจกซ้ายนะมีมอเตอร์ไซค์เหมือนกันแต่อยู่ไกลนะเอาเหยียบคลัตช์ที่สุดครับแล้วเหยียบเบรก มองทางขวานะเราจะเลี้ยวซ้ายนะ หลังคันนี้นะโอเคเอาแคบกลับหมุนเลยหมุนซ้ายหมุนเพิ่มอีก หมุนเพิ่มอีก อ่าค่อยๆปล่อยคลัตช์เบาๆพี่เพนค่อยๆปล่อยคลัตช์นิดนึงปล่อยปล่อยครับดีมากมองข้างหน้านะอ่ะคืนกลับคืนให้ไวคืน ปล่อยคลัตช์ที่เหลือ อ่าโอเคครับช้าหน่อยไม่เป็นไรนะอ่ะพี่เร่งคันเร่งนิดนึงครับพี่เร่งคันเร่งให้ผมนิดนึง พี่เร่งคันเร่งผมนิดนึงระวังรถมอเตอร์ไซค์ข้างหน้าด้วยโอเคเร่งต่อนิดนึงนะอย่าไปผ่อนที่พี่พี่เร่งแล้วพี่ผ่อนไม่เอาเร่งต่อเร่งต่อ เร่งต่อพี่เร่งต่อเร่งต่อพี่เร่งแล้วพี่ไปผ่อนเร่งแล้วพี่ไปผ่อนไม่ได้ เออเร่งแล้วผ่อนเร่งแล้วผ่อนไม่ได้อันตราย นะครับจะตื่นเต้นทุกคนนะครับเวลาออกถนนใหญ่นะ
ตกใจรถเยอะ
ไม่เป็นไรครับพี่ไม่เป็นไรเปิดไฟเลี้ยวขวา มีอะไรผมช่วยให้นะเป็นธรรมดานะครับของการขับรถออกถนนใหญ่นะก็จะตื่นเต้นอาเหยียบคลัตช์ให้สุดแล้วเหยียบเบรก แยกตรงนี้เดี๋ยวผมช่วยดูให้นะครับ อ่าขยับไปนะครับนี่คันนี้เขาเปิดไฟอ่าเดี๋ยวเราไหลตามนะโอเคปล่อยคลัตช์มาระวังมอเตอร์ไซค์ต่อโอเค อ่ะระวังมอเตอร์ไซค์กันนี้อ่ะปล่อยคลัตช์ระวังมอเตอร์ไซค์กันนี้อ่ะปล่อยคลัตช์ต่อปล่อยต่อเนื่องเลยปล่อยคลัตช์เบาๆดีครับดีเอาคืนกลับให้ทัน ปล่อยคลัตช์ที่เหลือปล่อยคลัตช์ที่เหลือเดี๋ยวเร่งผมนิดนึงเร่งผมนิดนึงพี่เพน โอเค ระวังข้างหน้าจักรยานด้วยอ่าไปครับเร่งตรงต่อไปเลย เร่งเพิ่มนิดนึง อ่าเร่งเพิ่มต่อเนื่องครับพี่ต่อเนื่องนิดนึงอ่านะครับมอไซค์เขาแซงมันไม่เป็นไรระวังมอไซค์วินนี้ออกมานี่เนี่ย
มอเตอร์ไซค์มันแซงมา
อ่ะไปต่อครับไปต่อ อ่าโอเคเร่งต่อเนื่องไปนิดนึงครับต่อเนื่องนะดีครับเร่งก็ต้องรักษาความเร็วให้ต่อเนื่องอ่ะเร่งเพิ่มอีกนิดนึงได้อีกนิดนึง อ่าข้างหน้ามีรถ นะครับ
อืม
อ่าไม่รู้ว่าข้างหน้ามีอุบัติเหตุหรือเปล่านะ หรือว่ารถเขาจอดเฉยๆอยู่ริมถนนหรือว่ารถเขากำลังแล่นผมไม่แน่ใจนะ อ่าระวังด้วยนะครับอ่าข้างหน้า อ่าตอนนี้ยกคันเร่งก่อน เหยียบคลัตช์ให้สุด และเหยียบเบรก อ่าใช้ตอนนี้เราใช้เกียร์อะไรอยู่ครับพี่เพน
เกียร์สอง
อ่าเราใช้เกียร์สองไปต่อเรื่อยๆเลยนะ อ่าโอเคนะขยับออกขวานิดนึงนะครับตามรถคันข้างหน้าล่ะเพราะว่ามีรถ กู้ชีพอยู่ข้างหน้าซ้ายมือสองสามคันเนี่ย น่าจะมีอุบัติเหตุหรือเปล่า ระวังมอเตอร์มอเตอร์ไซค์ข้างหน้าด้วยค่อยๆไหลนะครับพี่นะ
ค่ะ
อ่าโอเค อ่าไปครับไปต่อครับไปต่อ มีอะไรอยู่ในซอย ช้าๆระวังมอเตอร์ไซค์ด้วยนะ
อืม
มีอะไรอยู่ข้างในหรือเปล่า อ่า โอเคเอาไปคันให้หมดเลยอ่ะพี่เร่งให้ผมนิดนึงพี่เพนเร่งผมนิดนึงครับเร่งเลยครับเร่งเบาๆต่อเนื่องไปต่อเนื่อง พี่เร่งต่อเนื่องนะต่อเนื่องนะดีดีน่าแหละเร่งอย่างนั้นแล้วต่อเนื่องเอาเร่งเพิ่มอีกนิดนึงได้ ระวังรถข้างหน้าด้วยถ้ามีรถข้างหน้าออกมาพี่ผ่อนคันเร่งก่อนนะถ้าผ่อนแล้วยังเร็วอยู่พี่แตะเบรกนิดนึงอ่าโอเคไปข้างหน้า อ่าเร่งเบาๆนิดนึงได้ครับ อ่าเร่งเพิ่มนิดนึงครับพี่เร่งเพิ่มนิดนึง อ่าข้างหน้าเขาชะลอถ้าข้างหน้าไฟท้ายแดงๆเขาเข้มเนี่ยแซงเขาเบรกนะพี่ยกคันเร่งก่อน อ่ารถช่วงนี้ตอนเย็นเนี่ยตอนนี้ห้าโมงห้าสิบเอ็ดนาทีตอนเย็น
เยอะมาก เยอะมากรถ
รถจะเยอะมาก <laughs> ในซอยผมรถเยอะไหม ซอยนี้ก็คือสุขุมวิทร้อยหนึ่งทับหนึ่งนะรถก็จะเยอะหน่อยหนึ่งช่วงเย็นๆ
เยอะ
อ่าเวลาพี่หยุดรถสายตาพี่ต้องเห็นล้อหลังเขานะถ้าเขาหยุดเราต้องหยุดต่อท้ายเขานะ
ค่ะ
จะหยุดรถต้องเหยียบอะไรลงไปก่อนเหยียบคลัตช์นะ
เหยียบเหยียบคลัตช์
เอาละโอเคพี่เปิดไฟเลี้ยวซ้ายตีขึ้นนะครับโอเคนะอ่ะปล่อยคลัตช์ให้หมดแล้วนะโอเคไปเลยครับพี่เร่งเพิ่มนิดนึง เดี๋ยวเราจะเลี้ยวซ้ายขึ้นไปตรงโลตัสข้างหน้าซ้ายมือนะครับแต่ก่อนจะเลี้ยวพี่มอง กระจกซ้ายนิดนึงนะเพราะว่าเผื่อมี รถมอเตอร์ไซค์แทรกขึ้นมานะอ่ะพี่เหยียบคลัตช์ก่อนนี่อ่าเรายังเลี้ยวไม่ได้นะ
ค่ะ ขึ้นตรงนี้
ก่อนใช่จะขึ้นตรงนี้ก่อนจะขึ้นพี่ดูรถทางฝั่งตรงข้ามว่าจะเลี้ยว ไปกับทางเดียวกับเราหรือเปล่านะฝั่งตรงข้ามนะแล้วดูรถข้างในด้วยมีใครเลี้ยวลงมาไหมมองกระจกซ้ายโอเคพี่ปล่อยคลัตช์ไม่มีใครนะ อ่าหมุนเลยหมุนซ้ายหมุนอ่าปล่อยคลัตช์ขึ้นมาปล่อยคลัตช์ขึ้นมาปล่อยปล่อยคลัตช์ปล่อยคลัตช์เบาๆโอเค อ่าขึ้นครับ อ่าดีครับเดี๋ยวไปจอดข้างหน้าเดี๋ยวหาที่จอดข้างหน้า เหยียบคลัตช์ให้สุด อ่าไปจอดข้างหน้าทางซ้ายมือทางซ้ายมือ อ่า จอดตรงนี้ก่อนอ่าขึ้นไปนิดนึง อ่าจับอ่าหักรถเอียงไปทางซ้ายหักขวานิดนึงครับพี่เพนหักขวา อ่าให้รถตรงก่อนอ่ารถตรงแล้วหยุด อ่ะขึ้นไปกลับมา อ่าโอเคนะครับเอาเข้าเกียร์ว่างก่อนเหยียบคลัตช์ให้สุดเข้าเกียร์ว่างนะ เข้าเกียร์ว่างครับอ่าแล้วก็ โอเคปล่อยคลัตช์ปล่อยเบรกได้โอเคครับก็ให้พี่เพนขับมานะครับขับกลับมาจากสวนหลวงรเก้าใช่ไหมมาถึงตรงนี้เลยนะที่สุขุมวิทร้อยหนึ่งทับหนึ่งนะรถ
ค่ะ
ไม่ดับเลย ถือว่าดีมากเพราะบางคนนี่ ดับครั้งสองครั้งก็มีนะแต่ความตื่นเต้นเป็นไง
ตื่นเต้น
ตื่นเต้นทุกคนเลยเพราะว่าพี่เพิ่งจะขับรถเป็นวันอ่าวันนี้เป็นวันที่สองใช่ไหม
ค่ะ
แต่ก่อนหน้านี้พี่ไม่เคยขับรถเลยใช่ไหมแม้แต่มอเตอร์ไซค์เอาว่าง่ายๆก็แทบไม่ได้ขับเลยนะครับก็ถือว่าดีนะพี่นะในการขับกลับในวันนี้
ค่ะ
ผิดบ้างก็ไม่เป็นไรเพราะถือว่า เป็นการขับออกถนนใหญ่วันแรกนะพี่นะก็ขอบคุณพี่เพนนะครับที่มาเรียนกับ
ค่ะ
ครูป๊อกนะครับ
ค่ะ
สวัสดีครับพี่เพน
สวัสดีค่ะ